เดี๋ยววันนี้รถพาทุกคนมาซื้อเค้กนะคะ ร้านเค้กนะคะ ร้านเค้กนมสดศรีนครินทร์ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ร้านใหญ่มาก เป็นร้านทั้งขายปลีกแล้วก็ขายส่งนะคะ อยู่ตรงข้างหลังอ่าหัวปลาช่องนนทรีค่ะ หัวปลาช่องนนทรีศรีนครินทร์นะคะ สาขาศรีนครินทร์อันนี้เมื่อกี้ที่ถามกับพนักงานก็คือเปิดได้ประมาณสองปีนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในด้วยกันนะคะทุกคน โห พอเข้ามาแล้วละลานตามากเลยค่ะ มีขนม มีคุกกี้ มีเค้ก เยอะแยะมากมาย เดี๋ยวโรสเข้าไปดูข้างในก่อน เพราะแบบละลานตามาก แล้วก็เลือกไม่ถูกเลยว่าจะซื้ออะไรวันนี้ เดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆแนะนำด้วยนะ ว่าโรสควรจะซื้ออะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านดี บริเวณในร้านสะอาดมากค่ะทุกคน รถเข็นก็โหมีความสุขมาก ผ่อนคลายมาก ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะผ่อน ไว้กินกับกาแฟตอนเช้าค่ะ นี่ค่ะ น่ารับทานมากๆเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้โรสด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้โรสในทุกๆคลิปและวิดีโอค่ะ เพื่อนๆ สามารถติดตามโรสได้ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube เพจ Rose pakwan ตลาดสดนะคะ Facebook ค่ะ ไอ จี Instagram เดี๋ยวโรสจะขึ้นไว้ให้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ